น้อยก็สบายพี่น้องี
โดยสบายด พ่อแม่พี่น้อง
ส่วนอันนั้นอ้ายบ่
เย็นคักอีหลีนี่
อ้ายเพิ่นมา
อ๋อเพิ่นมาอยู่ได้จักมื้อแล้ว
สบายดีอ้าย
มาวานนี่
อืมคือว่าเมื่อแล้วมื้อนั้น
โดย
เมื่อมาไวให้เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่ ตัดหญ้าตัดหยังซอย
เป็นได้นอนกลางคืนยังย้านอยู่บ่
ฮะ
ย้านบ่นอนกลางคืน
ก็ธรรมดาก็สิให้เพิ่นกลับแล้วตั้งแต่เพิ่นมีเวียกมีหยังก็สิให้เพิ่นเมื่อ
ก็บ่เป็นตาย้านดอกเนาะ
เงินก็อยู่ไปก็บ่เป็นตาย้านก็ธรรมดา
บ่
แม่นมันก็บ่มีหยังดอกเนาะมื้อนี้แม่เพิ่นไปอันปากเซบ่จักมื้อเพิ่นมา
แม่น แม่นไปเที่ยวปากเซยามบ่ฮู้กำหนด
โอ
อ่าลางเทื่อก็
้
สี่ห้ามื้อ
โอ้โอ้โอเคเดี๋ยวไปนั่งก่อนเนาะ
คิดประมาณประมาณนี้นะมานั่ง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะ อ่ามื้อนี้ก็ ทางบ่าวพรกับบ่าวน้อยเพิ่นมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีมื้อนี้ก็ทางแม่กับ อ่าป้าเพิ่นก็ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวปากเซเนาะ เพิ่นก็ให้บ่าวจรอยู่เฝ้าบ้านพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปจากมื้อเนาะ บ่าวจรก็เฝ้าบ้านดูแลบ้านให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ ตัดหญ้าหากะพักพี่น้องเอ้ยตัดหญ้ายามเช้าเนาะ ก็ตัดได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่น้อยบ่พรเพิ่นมาลิ้นน้ำเนาะแม่เพิ่นก็ไปวังช่วง อ่าเก้าโมงเลยพี่น้องเอ้ยเก้าโมงปลายเนาะ บ่พรเพิ่นก็หากันมาฮอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาลิ้นน้ำพี่น้องมื้อนี้พุ่นเนาะพี่น้องทางบ่าวพรบ่าวน้อยเพิ่น เพิ่นมากันสองคนพี่น้องมื้อนี้ อ่า วันนี้ทำหน้าที่เฝ้าบ้านพี่น้องเอ้ย เฝ้าบ้านเฝ้าสวนให้แม่เพิ่น เห็นเนาะมื้อเช้านี่ตัดทั้งผู้พี่น้องเลย ให้อ้ายเพิ่นตัดเนาะ มื้อเช้านี่อ้ายเพิ่นตัดก็ได้หลายเติบพี่น้องพุ่นเนาะทางผู้ แปนหูแปนตาพี่น้องบัดนี้ เออ เออทางว่าพรเพิ่น ดีได้มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาแบบนี้แปลกหูแปลกตาเนาะบัดนี้
มาแปลนครับบัดนี้
อ๋อ
บ่น้อยเพิ่นสบายดีทางบ่น้อยเพิ่นเนาะ
สบายดีบ่จอน สบายดีอยู่บ่
เออสบายดีสบายดีสบายใจ
โอ้เย็นคักอีหลีเนาะโอ้ลมพัดวอยๆพี่
<laughs>
อ๋อ
น้องเอ้ย
เออ
หมักกะถิ่นเนาะ
โอ้สบายดีบ่ตอนเงิน
เออ
สบายดีพี่น้องโอ้ยพี่ก็ตำมาหุ่งเด้
เออ
บ่พรคือหมักกะทิแห้งอีหลีเนาะ
<laughs>
คือหมักกะทินี่แหละ
มีได้บ่คุงกะกินบ่
บ่หุ่งก็มีบ่
มีหั่นแหละ
ห่วยส่วนแล้วซะเนาะ
เออปลาเด้ปลาอยู่ในหนองเลย
แม่เพิ่นอยู่บ่ แม่เพิ่นไปไสซะ
แม่เพิ่นไปเที่ยวปากเซมื้อนี้
โอ้แม่เพิ่นไปเที่ยวปากเซเนาะพี่น้อง
นี่มาฮอดพุ่นเลยเนาะ
เออ
มากับบ่าวน้อยก็สบายพี่น้อง
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ส่วนอันนั้นอ้ายบ่
เย็นคักอีหลีนี่
อ้ายเพิ่นมา
อ๋อเพิ่นมาอยู่ได้จักมื้อแล้ว
สบายดีอ้าย
มาวานนี่
อืมคือว่าเมื่อแล้วมื้อนั้น
โดย
เมื่อมาไวให้เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่ ตัดหญ้าตัดหยังซอย
เป็นได้นอนกลางคืนยังย้านอยู่บ่
ฮะ
ย้านบ่นอนกลางคืน
ก็ธรรมดาก็สิให้เพิ่นกลับแหล้วตั้งแต่เพิ่นมีเวียกมีหยังก็สิให้เพิ่นเมื่อ
ก็บ่เป็นตาย้านดอกเนาะ
แม่นก็อยู่ไปก็บ่เป็นตาย้านก็ธรรมดา
บ่
แม่นมันก็บ่มีหยังดอกเนาะ
แม่น
มื้อนี้แม่เพิ่นไปอันปากเซบ่จักมื้อเพิ่นมา
แม่นไปเที่ยวปากเซยังบ่ฮู้กำหนด
โอ
อ่าลางเทื่อก็
้
สี่ห้ามื้อ
โอ้โอ้โอเคเดี๋ยวไปนั่งก่อนเนาะ
คิดประมาณประมาณนี้นะว่านั่น
นั่งก่อน
นั่งที่นั้น
มากันสองคนมื้อนี้เบาลาวบ่มา
บ่
ติดธุระเพิ่น
เออ
ติดธุระ
บ่เราบ่ได้มานำมื้อนี้ติดธุระ
กินข้าวมาแล้วบ่
กินมาแล้ว
อ๋อว่าสิก้อยปลาสู่กิน
ว่าแล้วแล้ว
เอาเลยสิกินสิมื้อ
<laughs> ก้อยแล้วปลายังอยู่นอง <laughs> พี่น้อง
เอ้า บ่เอิ้นมันขึ้นมา
โอ้ แล้วก็เศร้าตัดหญ้าเนาะก็เลยแบบว่าพักผ่อนพักหยัง
โอ้เอาบ่เป็นหยังบ่หยังพอดีกินข้าวเสียงเมียง
เออ
นำตัว
ไป
กินข้าวเสียงเมียง
ดังไฟไว้ดังไฟ
เดี๋ยวไว้
ไฟเออดังไฟ ให้เพิ่นไปดังไฟพี่น้องเอ้ย
อย่างไรเหรอ
ยังบ่ทันได้ปูได้ปลาดังไฟไว้ถ่าเลย
บ่เป็นหยังกับคำซิดบ่ได้กับเป้งน้องเลยเลย
<laughs> เออ
<laughs> มื้อนี้
เห็นดอกเดี๋ยวเอาอาหารเกลือเอาเดี๋ยวเอาแหหวานเอา
ปลาพอมีบ่ปลาน้องเรา
มีอยู่มีหลายอยู่พวกปลานิลปลาหยังนั่นแหละ ดังไฟ ดังไฟไฟเตา
เตา อืม โดยโดย
มารอบนี้แปลกหูแปลกตาเนาะบัดนี้
มากับแฟน
แปลน
จักมื้อแล้วมาอยู่ในห้องแล้วบ่อาทิตย์หนึ่ง
แม่นมาฮอด
มาแต่วันที่หก
ที่หกบ่
มื้อนี้สิบเจ็ด
อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แปดมื้อ
อืมเห็น
เออ
พอดีแปดมื้อ
คือคือว่าหึงเนาะ
เฮิงบ่
<laughs> คือว่าหึงแปด <laughs> เวลาคือคือว่าซ่า
สะบ่
ยังทำคลองบ่จัก
บ่อยู่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะแบบว่าเพิ่นอยู่คนเดียวหั้นนะ
บ่หันคำ ยันคลองหลายกว่าส่วนหลายคือเราเคยไป
แม่น
อืม
ทำงานอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
โอ
แม่น
เขาคลอง
้ลักษณะสิเป็นแบบนี้เนาะบ่พร
แต่ว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดคลิปเนี่ยมันคือว่าไวได้ครับบ่ได้ให้ไวได้
แม่นแป๊บ
แต่ว่าไวไวมันสิเบิดเดือน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวสิ้นเดือนแล้วติ
บ่น้อยคิดว่าบ่อยากฮอดฮอดเดือนไว
เออ
<laughs> แบบยังอยากหาแบบอยากเฮ็ดคลิปให้มันฮอดนะฮอด
อ่าส่วนหลายเฮ็ด YouTube นี่คือไว
แต่เฮาอยู่นี่ก็แบบสะดวกสบายเฮาได้เฮ็ดงานไปนำได้ถ่ายคลิปไปนำ
อ่าแม่นแม่นอยู่ แม่นสะดวกอยู่ได
แม่นก็อยู่ก็สบายใจสบายหูสบายตาโล่งเลย
<laughs> นอนกลางคืนบ่ได้พกในฝันหยังบ่
โอ้เงียบกริบเลย
เงียบกริบเลยโป๊หัวแล้วก็เรียบร้อยสมมุติว่ามี
บ่มี
<laughs> โจรเข้ามาก็เรียบร้อย
เออ
เพิ่นก็หัวไว้แล้วมันบ่มีคนเข้ามาดอกเนาะ
แม่นส่วนหลายบ่ค่อยมีคนเข้ามาเนาะส่วนหลาย
เย็น มีคนเข้ามา
คนบ่ ค่อยอันนั้นดอกเขารู้อยู่เด้แบบ
อืม
บ่ค่อยอันนั้นดอกเนาะมันแบบ
บ่ค่อย
แม่น
บ้านนะมันเรื่องนั้นบ่บ่ค่อยอันนั้นดอกบ่มี
บ่ปานใดดอกเนาะพี่น้อง
แม่น ว่าอยู่เฮือนแม่มันก็มีกล้องมีหยังเด้แถวนี้มันบ่กล้านั่นเนาะ
แม่ เพราะว่ามีกล้องทุกมุมทุกแจเลยพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็
แม่
เดี๋ยวกล้องเพิ่น
ไปทางใดช่วงนี้หาพ่อใหญ่ก้อนบ่
ย่าแล้ว
พยากรณ์บ่ได้ไปแล้ว
เออ
ไปหาน้องกัน น้ำผึ้งน้ำเพชรเนาะ
แฝดลูกครึ่งไทยลาว
โอ้บ้านใด
อยู่ในหนองแวงหั่นแหละบ่ได้ใกล้ได้ไกลดอก
อ๋อ
เห็นเพิ่นกลายไปก็มาก็บ่ได้ฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นลูกครึ่งไทยลาวเห็นตลอดแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้เว้า
เออ บ่จอนก็บ่ได้ออกงาน ลายมือแหละพี่น้องเดี๋ยว ตัดหญ้าแล้วก่อนเนาะตัดหญ้าแล้วว่างๆก็สิไปหาถ่ายโครงถ่ายคลิปคือกันพี่น้องก็คือทางแม่เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะแบบว่างเวียกว่างหยังเพิ่นก็ให้ไปถ่ายคลิปได้
แม่น แม่นๆเดี๋ยว โอเค
แบบอยู่นี่เพิ่นก็สะดวกสบายนะเป็นกันเอง
แม่น หึเสียงหยังบ่จอน
ฮะ ยังอันน่ะ
หมักบกบ่หมัก
เราก็
หมกบกบ่อ๋อพี่น้องหมก
บกหล่นบ่
บ่ยันยันสังกะสี
บกหล่น
อ๋อสังกะสีลั่น
สังกะสีบ่ สังกะสีลั่นมาอยู่ผู้เดียวสิบ่ระแวงบ่บ่จอน <laughs> กลางคืนดังปอกแปกปอกแปกหัว
เออ
บ่ได้เด้
ทีนี้เจ๊แม่เพิ่นก็อยากให้มานอนนี่แหละถ้าอยู่ผู้เดียวให้มานอนอยู่อยู่บ้านหลังนี้แหละ
อ๋อบ้านแว่น
แม่น บ้านแวน
บ้านแว่น
เออ
กลางคืนมา ไฟคือสิหุ่งหมดแล้วเถอะ
แม่นท่านี้แบบแจ้งมาเลยท่านี้ไฟโซลาร์เซลล์ตัวหยัง
กลางคืนนี่หุ่งไปเลยเนาะ
แม่น
มันเปิดอัตโนมัติเลยบ่ หรือว่าเราเปิด
แม่นอัตโนมัติเลยแบบค่ำแล้วมันเปิดเองเลย
อ๋อ
ถ้าแม่นเราใส่ปลูกต้นเนาะให้สิคัก ก็คือมันจะเห็นเงาต้นไม้
อืม
ตัดหญ้าหักแล้วบ่
ก็หาก็พักพักพักรอบเช้ายามแลงก็ตัดต่อ เพราะว่ามันแดดเราตัดเก้าโมงสิบโมงเราก็เช้าอะนะ คือยามแลงก็สามสี่โมงก็ จั่งตัดต่อ
ตัดหญ้าแล้วเฮ็ดเฮือนเด้อเฮ็ดเฮือนต้นไม้อยู่ ต้นบกนะโอ้เฮ็ดเฮือนต้นไม้อยู่คัก
เออในแถวนี้มีแต่ต้นบกนี่มักบกหลายขนาดไผแบบที่ว่าพามักบกขายเนี่ยป๊าด
หลายเนาะ
ปีนี้บ่ได้มากหรอบ่
มาก เต็มอยู่ทางนั้น
แม่นบ่
แต่มากใหญ่ๆผู้ทางผู้
อืม
ส่วนหลายก็มีแต่กกบกอยู่แถวนี้ อ่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวปจอยก็สิไปหาลูกน้องก่อนหาปูหาปลามาสู่เพิ่นกินก่อนเนาะกินก้อยบ่หรือว่าต้ม
แบบใดบ่พอน
กินจักซุกอะไร
เอาสุกเอาเนาะผมมื้อนี้
สุกๆอ๋อเอาต้มแล้วก็ก้อยก็เฮาลวกเอา
เออลวกเลยเอาก็ได้
อ่า
ลวกแล้วก็มาก้อยมาหยัง
พอพอมีอยู่บ่ปลาน้องเพิ่น
ก็ก็พอมีอยู่แต่ปัญหาว่ามันสิมากินหัวอาหารบ่
อ๋อ มื้อนั้นได้จากโตก็ตึกมื้อนั้น
เมื่อน่ะได้ห้าหกโตแต่ปล่อยไปเมื่อน่ะเอาสามโตมากิน
อืม อืม
อ่าไปไปลองเบิ่งหา
ไปไปลองเบิ่ง
เลาะชมบรรยากาศรอบๆสวนนำกัน
ไป
ตอนนี้ก็หว่านหัวอาหารลงเลยพี่น้องเดี๋ยวใส่อ้ายเพิ่นเป็นคนตึกเนาะ นี่นะ ดู โอ้ยวันแหบ่แตก มานบ่น้อ ได้จักโตเด้ บ่ถือซ้ำบ่จัก โอ้ยตัวเดียว เห็นไหมเดี๋ยวให้ไปกินพวกก่อน ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ทัน อันนี้ปลานวลจันทร์ สิได้ปลานิลจัก สองสามตัวเนาะพอได้ก้อยต้มให้สู่สุมข้าวบ่น้อยบ่พอดมันกิน เนาะ ได้ตัวหนึ่ง อ่ะเห็นหวานอีกปันหนึ่งพี่น้องเลย ผู้ทางผู้ อืม เบิ่งดูบัดนี่ ห้าวแล้วมันบ่อยากถือปานใดพี่น้องต้องงม ต่ำอยู่บ่ โอ้ โอ้ยตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ไปตัวหนึ่งบ่ ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเอาอีกตัวหนึ่งเนาะจักสามตัวพี่น้องไปต้มสู่เพิ่นกิน ต้มไปก้อยสู่เพิ่นกิน ตัวนึง นี่เลย ทานมากก่อน ยามเที่ยงยามหยังแล้วบ่ค่อย มาปานใดพี่น้องต้องยามแลงเนาะคือปลาเพิ่นเกลือยามแลงมันสิมาหลาย บ่าวน้อยบ่าวพรมาลิ้นน้ำมื้อนี้พี่น้องสิต้มปลาก้อยปลาสู่เพิ่นกิน ทานนี้นะ กวนเพิ่นหลายบาทเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากค่อยมากินปานใด ได้อีกตัวหนึ่งกับพ่อนะพี่น้องเอ้ย หวานบาทที่สามพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมากินเนาะ กวนสองเทื่อเลย อ้าย <laughs> บาทที่สามบ่ถือพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ปลาสองตัวเนาะ บ่พอก้อยซ้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิต้มสู่เพิ่นกิน ต้มสดน้ำเนาะ เอาเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ต้มปลาก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้ปลาสองตัวพี่น้องมานี่ ต้มสู่บ่าวพรบ่าวน้อยเพิ่นกินพี่น้อง ว่าสิได้หลายตัวเนาะมาก้อยสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ได้สองตัวเพราะว่ามันแดดมันหยังนี่ หวานแหก็ บ่ค่อยถึกเนาะ ให้เพิ่นเป็นคนหวาน ปลาสองตัว ฮะพอได้ต้มให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ผู้ทางบ่น้อยบ่พรไปพาด ไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่บ่ พ่อใหญ่กินข้าวแล้วถามเราดู